ดำดิน ไม่ต้องไปเรียนวิชาบินบน เรียนวิชานี่ในหลักคำสอนของศาสนา วิชาที่จะทำให้ตัวเองไม่แก่ไม่เก็บไม่ตาย ไม่พลัดพราก ไม่วุ่นวาย นี้เรียนวิชาในศาสนานี่ วิชาที่แท้เที่ยง นอกนั้นไม่เที่ยงทั้งหมดในไตรภพ วิชาในพุทธศาสนา วิชาสอนให้เที่ยงถาวรที่เมืองพระนิพพาน เหนือความสุขในโลกมนุษย์ เหนือความสุขในโลกสวรรค์ เหนือความสุขในรูปในรูปประพรหม เป็นความสุขหนึ่งเดียวที่เมืองพระนิพพาน ไม่มีใครเสมอเหมือน และเป็นความสุขที่ไม่มีการที่จะจุติเคลื่อนย้ายไปไหนเที่ยงอยู่อย่างนั้น จึงเรียกว่า ปรมังสุขขัง ไม่งั้นเพิ่นก็ไม่เรียกว่าปรมังสุขขัง นั่นแหละจึงเรียกตามหลักธรรมหลักวินัยว่าปรมังสุขขัง แต่คนไม่อยากไปก็บอกว่าไม่มีความสนุก ไม่มีความเพลิดเพลิน ไม่มี ไม่เหมือนอยู่โลกมนุษย์ อยากกลับมาในโลกมนุษย์อีก กลับมาก็มาทุกข์เท่าเก่ามันนั่น ไอ้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีมันก็ทุกข์เท่าเก่า มันก็หาความสุขเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ ไม่ทุกข์เรื่องอื่น มันทุกข์เรื่องไหนลุงทุกข์เรื่องใจ ใจตอนนั้นเป็นมหาเหตุแห่งการทุกข์ สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ถึงจะมีเงินมีทอง กองท่วมหัวก็ตามลูก แต่มันจะทุกข์มันก็ทุกข์ที่ใจมัน มันก็ไม่ได้สมดังที่ใจปรารถนาหรอก ดังที่คนรวยเห็นไหมเราเห็นอยู่นั่น ผลสุดท้ายก็ต้องตายจากสิ่งของต่างๆไป ทุกข์ไหมล่ะ นั่นแหละมันก็ทุกข์ ไม่อยากตายก็ต้องตาย ไม่อยากแก่ก็ต้องแก่ ไม่อยากพลัดพรากก็ต้องพลัดพราก สั่งนี้ต้องการให้ได้สมปรารถนาของตัวเองมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เสมอไปนี่ลูก เออมันก็มี ของไม่เที่ยงเข้าไปเคลือบอยู่นั่น มันไม่เหมือนเมืองก็นิพพาน ที่ว่าก็รวย ก็มียศถาบรรดาศักดิ์จะสั่งการสั่งงานได้ เป็นไปไม่ได้ เธอจะไม่ได้หมดทุกอย่าง เว้นไว้แต่กรรมที่เธอสร้างมาเธอได้อย่างนี้เธอจึงได้ เธอไม่สามารถสั่งได้หมด ผลสุดท้ายเธอก็ถูกทำลาย ราชาพระมหากษัตริย์ ในสมัยอดีตก็ต้องถูกทำลาย โค่นบัลลังก์ลงก็มีเยอะ นี่เราพิจารณาเรื่องนี้นะลูก เศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งถูกโจรปล้น ถูกฆ่าล้างโคตร มีในอดีตจนถึงปัจจุบัน อะไรเป็นของเที่ยงเลยลูก และแสวงหาอะไรเป็นของเที่ยง แสวงหา ในหลักคำสอนศาสนาที่ที่เป็นของเที่ยง อืมสิ่งใดอะไรเป็นของเที่ยงก็พูดให้ฟัง เมืองพระนิพพานเป็นของเที่ยง นอกนั้นไม่เที่ยงทั้งหมด เราอยากเกิดอยู่ เราอยากเกิดอยู่ เที่ยงไหม มันก็ไม่เที่ยงเท่าเก่ามัน อยากเกิดในตระกูลนี้ก็ไม่สามารถไปเกิดได้ เพราะกรรม ไม่สามารถที่จะเกิดในตระกูลนั้นได้ ต้องการเกิดในตระกูลนี้แหละ ตระกูลที่มั่งคั่งเศรษฐีมหาเศรษฐี แต่กรรมไม่สามารถเกิดได้นะลูก บุญไม่มีนี่ กรรมทางด้านฝ่ายดีที่เรียกที่เรียกว่ากุศลไม่มี มันก็เข้าไม่ได้ มันจะดิ่งลงไปในสถานะที่ดีหน่อยก็เข้าสถานะที่ไม่ดี นี่ มันเอาไม่ได้ดังที่ ใจมันต้องการ พอเกิดมาก็หลงชาติ หลงภพ ทุกข์อีก หาอยู่หากินต่อไปทุกต่อไป พัดพรากกันต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ไม่สมปรารถนาหรอกลูกไปเครื่องรางของขลัง บวงสรวงเซ่นไหว้กราบไหว้เทบุตรเทวดาใครก็อยู่ตามกรรมลูกศาสนาเราไม่ได้สอนนะลูกนะ ศาสนาสอนให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมให้ยอมรับสภาพ จิตใจไม่ดีก็ทำบุญ รักษาศีลเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ การงานไม่ดีก็ให้รักษาศีล ศีลห้าก็ขอให้สมบูรณ์บริบูรณ์ศีลแปด ถ้าพอที่จะรักษาได้ เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ อยู่ในบ้านในช่องของพวกเรามีโอกาสก็เข้า วัดฟังธรรมกับครูบาอาจารย์ผู้ที่เราเคารพ นี่แหละจิตใจของลูกจะชุ่มเย็นเอง